หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก้อนแก้วก้อนคำนางก็ไล่ข้าให้ฉันไปหาอาบน้ำอาบใน สองพ่อลูกแล้วเบิ่งดู ถ่าแม่อาบน้ำแต่งตัวโดนหลายจนว่านอนถ่าเอเลดอาลาด <laughs> ระหว่างนอนถ่านั่นก็พากันหันหน้าไปหาหม่องแม่แต่งตัวเด้ อุ้ย บ่ค่อยกดดันฉันเลยเนาะสู <laughs> มาค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางได้ มื้อนี้เฮาก็สิไปกันสามคนพ่อแม่ลูก และนี่ตำแหน่งตุ๊กตาหน้ารถของอีพ่อจ๋าก็ต้องยกให้เขาล่ะ ถ้าเขามาเบาะทางหน้าต้องเป็นของเขาเท่านั้น <laughs> นางก็นั่งเคียงข้างพ่อไป มื้อนี้ก็สิพาคนน้อยเข้าเมือง แต่ว่าก่อนอื่นก็สิพาเข้าเซบอกเซเว่นก่อน ก็สิให้นางเลือกเต็มที่ว่านางสิหยิบเอาอีหยัง เสร็จแล้วก็สิมาในโตอำเภอกุมภวาปี ก็สิมาหยังบัดติ ก็สิพาลิงน้อยมาให้อาหารลิง <laughs> ที่ลิงน้อยนี่บ่แม่นไผเด้ บ่แม่นน้องหมิวเด้ฉันนี่ เอาก็บ่ก้อนแก้วก้อนคำมันว่าเองเนาะ ตอนแรกฉันนึกว่าว่าให้ลูก มันว่าจั่งใดฮู้บ่ อุ้ย ตอนนี้แยกบ่ออกเลย อันใดลิง อันใดแม่มัน <laughs> หญิงเอ้ย พวกฉันซื้อกล้วยหอมมาให้เนาะ ทีแรกนั่นก็ย่างเรียงแถวกันมาเอาทีละโตเด้ มาเอาก็สิมาหยิบนำมือเฮาแบบอย่างเรียบร้อย แต่ละโตที่มาหยิบเอาเนาะ พวกฉันก็พากันย่องเด้ อุ้ย จะแม่นเรียบร้อย จะแม่นเป็นตาฮักบ่คัก น้องหมิวเพิ่นก็สนุก เพิ่นก็เพลิดเพลินว่าซั่น ได้เอาอาหารให้ลิง ได้เอากล้วยให้ลิงกิน ตอนแรกตอนพวกฉันขี่รถมานะ พวกฉันก็บ่เห็นลิงจักโตเด้หญิง ก็จนพากันเว้ากันว่าเนาะ เอา บ่แม่นมันหนีเบิดแล้วบ่ บ่แม่นบ่มีบ่ แต่ว่าพอแต่มาจอดรถลงแค่นั้นล่ะ พอแต่ถือกล้วยลงเนาะ จักพากันแล่นมาแต่ไสพุ้นน่ะ แล่นออกมาจากในป่าโคบๆอยู่เนาะสู ก็เหมือนมันพากันเอิ้นกันออกมาแหม แต่ว่ามันก็บ่สรวดเด้ มันก็ย่างเรียงแถวกันเข้ามาเอาผู้ละโตสองโต ก็พากันหยิบเอาแล้วก็นั่งกินรวยล่ายรวยล่ายแล้วเบิ่งพุ้นน่ะ หาลางโตก็สิเป็นลิงน้อยเด้ ก็บ่กล้าย่างมาเอาเด้สู ให้แม่มาหยิบเอาแล้วก็ไปนั่งสู่ลูกกินจั่งซี้นะ แต่ว่าที่ฉันย่องตอนแรกว่ามันฮู้ว่ามันบ่เป็นหยังแม่นบ่ พอแต่กล้วยเบิดแค่นั้นล่ะหญิงเอ้ย มันโมโห สี่ห้าหกเจ็ดโต มันสิแล่นลุ่มเข้ามากัดลูกฉัน กัดฉันกับก้อนแก้วก้อนคำแหม ก็คือมันก็คงสิสูนน่ะ มันก็คือสิว่าเนาะว่าเอามาหยังส่ำนี้ กูยังกินบ่ทันได้อิ่มอีหยังประมาณนี้หรือเปล่า น้องหมิวบัดทีนี้เห็นลิงพากันขู่พากันแล่นสิคว้าขาเจ้าของ บ่แม่นว่ามันย้านเด้ลูกฉัน มันว่าจั่งใดฮู้บ่ ค้อนกูใส่จักบาทเด้พะนะ <laughs> จากนั้นได้ขี่รถกายร้านเฟอร์นิเจอร์ ก้อนแก้วก้อนคำมันว่าจั่งใดฮู้บ่ มันว่ามันเห็นร้านขายโซฟาเขาติดป้ายว่า 990 บางอันก็ 1,200 พะนะ ฉันเลยว่า โอ้ย อันนั้นมันราคาเงินผ่อน นางว่าจั่งใดฮู้บ่ บ่ ก็ราคานี่ละ แล้วมันก็เลี้ยวรถพาฉันกลับคืนมาเบิ่ง หญิง ที่จริงอะมันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นราคาผ่อน แต่ว่าก้อนแก้วก้อนคำนางก็มีแผนว่าสิเอาอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าหยังฮู้บ่ เวลาพวกฉันมองผ่านกล้องมาเห็นแม่ย่าฉันนั่งเบิ่งโทรทัศน์ยามมื้อแลงน่ะ นั่งเก้าอี้หัวโล้นตัวใหญ่ๆ แล้วก็เอาขาเหยียดไปหม่องหั้นหม่องนี้ เหยียดไปนำหน้าตอกหน้าต่างจั่งซี้นะ ฉันก็เลยได้เว้ากับก้อนแก้วก้อนคำอยู่ว่า เฮากลับไปนี่เฮาหาซื้อโซฟาให้ลาวจักอันปะ และนี่ก็ยังบ่ทันได้ตกลงปลงใจว่าสิซื้อเขาได้สู เบิ่งก้อนแก้วก้อนคำน้อยไปขึ้นหยุ่มของเขา สิบ่ได้เหมาของเขาเบิดร้านบ่ <laughs> หลังจากเลือกซื้อโซฟาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิพาก้อนแก้วก้อนคำน้อยไปหยังติ ก็คือก็บอกนางว่าถ้านางพากย์คลิปให้ได้ 4 นาทีนั่นล่ะ สิพานางมากินพิซซ่า นี่ล่ะ อีน้อยๆนี่เฮ็ดอีหยังต้องมีข้อแลกเปลี่ยน มาฮอดเนาะ ก้อนแก้วก้อนคำน้อยมันก็บอกพ่อ มันสั่งพ่อ มันว่าจั่งใดฮู้บ่ อีหล่า พ่อเสียใจด้วย พ่อสั่งเป็นแต่ก๋วยเตี๋ยวพะนะ <laughs> มื้อนี้ก็สิมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งพอดี แล้วเบิ่งในเปียงหญิง คนน้อยไหว้ถอนสายบัวรับเอาพิซซ่านำพนักงานเอ้ย และนี่อีหล่าน้อยของเฮาก็คอตกคองอน หลังจากนั้นทางก่อนเข้าบ้านก็สิพากันจอดซื้อตำป่าร้านนี้ หลังจากฉันจอดลงเนาะ แม่ค้าฮ้องตายว้ายๆอยู่หญิง ว่าจั่งใดฮู้บ่ ว้าย อ้ายสิมออก ล่าสุดบ่ได้ท้วงฉันเด้ ท้วงรถ นางว่าจั่งใดฮู้บ่ เห็นรถพวกฉันขี่กายมื้อเช้าแล้ว ก็ว่าอยู่คือคุ้นๆ รถอ้ายสีหมอกแท้พะนะ นางว่านางเป็น FC ตั้งแต่เป็นปีแล้ว ดีใจบ่คัก บ่คิดว่าเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันพะนะ จากนั้นเฮาก็พากันกลับมาบ้าน มาฮอดก้อนแก้วก้อนคำน้อยนางก็โซ้ยพิซซ่าก่อนเลย นางว่า อุ้ย อร่อยมากเลยพะนะ แล้วเบิ่งอร่อยมัน มันสิกินได้พอสามคำบ่ หลังจากนั้นคุณชายหน้าเอนก็ถือข้ามทางมา เอามาให้ย่าเฒ่ากิน ย่าเฒ่าว่าจั่งใดฮู้บ่ มันเผ็ดบ่ล่ะ เผ็ดแล้วกูกินบ่ได้เด้ แล้วเบิ่งมื้อวานสูหมกหัวปีมา กูบอกว่าอย่าใส่บักพริกหญิง แม่ย่าจะใส่บักพริกแค่สามหน่วย ลาวกินเผ็ดบ่ได้อีหลี <laughs> พอแต่ได้กินอันนี้แล้วว่าจั่งใดฮู้บ่ เอ้า แซ่บตั๊วล่ะแม่นพะนะ หลานชายเพิ่นเห็นยายเพิ่นกินแซ่บเพิ่นก็ยิ้มว่าซั่น หลังจากนั้นก็พากันกลับมากินข้าวอยู่เฮือนเฮาบัดทีนี้ อีน้อยๆ นี่ก็เพลิดเพลินกับการกินพิซซ่าแป้งบางกรอบแฮง เอาจริงๆ แนวหมู่นี้มันก็บ่แม่นแนวที่พวกฉันมักกิน ก็บ่แม่นอาหารหลักดอก แต่ว่ามันเป็นคำบัญชาของลูกสาว เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ ก็เขาเป็นหัวแก้วหัวแหวนเนาะ เขาบอกจั่งใดก็ต้องพาเขาไปซื้อ <laughs> หลังจากนั้นระหว่างกินอยู่เนาะหญิง นางว่าจั่งใดฮู้บ่ นางบอกแม่ย่าว่า อีย่าจ๋า อย่ากินเบิดเด้อ เดี๋ยวอีปู่จ๋ากลับมาจากนา จ่งไว้ให้ปู่จ๋ากินนำ นี่คือความละมุนละไมของก้อนแก้วก้อนคำน้อย หลังจากนั้นก็มีรถส่งของมาจอดอยู่หน้าเฮือน ก้อนแก้วก้อนคำนางก็เอิ้นแม่มาเบิ่งเด้ และนี่ยืนกำแอวล็อกจอกเบิ่ง แล้วก็มองด้วยสีหน้าท่าทางที่เคร่งเครียด แม่นหยังล่ะ แม่นสูพากันซื้ออิหยังมาอีก ซื้อแนวได้เปลียงฟอกเปลียงไฟกูมาอีกเด้อ ลูกชายเพิ่นก็ว่า เออน่า อยู่ซื่อๆ เถอะน่า ก็คุมถามคุมเบิ่งอยู่นั่นล่ะ เอ้ย หาซื้อมามันหกเฮือน มันเปลียง สูเก็บไว้เปลียงเงิน สูสิซื้อมาหยังกะด้อกะเดี้ย ปากกะเทิงจ่มเด้ แต่ว่ามือนั่นเก็บกวาดจัดสถานที่ให้เขา จัดแต่งแบ่งบายเขาเรียบร้อยค่ะ <laughs> และนี่พอแต่พนักงานเขาแกะเขาประกอบแล้ว เอ้า มันก็นั่งดีนุ่มดีเด้ล่ะพะนะ <laughs> พอแต่ขึ้นนั่งแล้ว เทิงย่าเทิงหลาน โอ้ย ดีใจบ่คัก ถืกใจบ่คักเลย โดยเฉพาะย่า สิบ่ได้ทนนั่งปวดขาเวลาเบิ่งโทรทัศน์อีกแล้ว แต่ว่าก็คุมถามได้จักบาท แต่พวกฉันบ่บอกค่ะ